สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้าแนวทางของวันจันทร์จ้าวันที่ยี่สิบเดือนสิบจ้าเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสำหรับผลหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบเจ็ดจ้าวันศุกร์ที่ผ่านมาแนวทางรอบเช้าจะให้เด่นแปดกับเจ็ดผลของรอบเช้าจะเจ็ดสามหนึ่งสี่สามเจ็ดของเรารอบเช้ามาอยู่ลักลอยเราเบิ่งเจ็ดสามมาอยู่ลักลอยลักสิบจะผิดตำแหน่งสามตัวบนอยู่เนาะเบิ่งสามเจ็ดหนึ่งเราจะเด่นสามรอบบ่ายมาออกหลักสิบเนาะโอ้สามเจ็ดหนึ่งสามตัวบนรอบเช้าจ้ะล่างสี่สามพลาดไปรอบเช้าสามบนสามล่างกันเลยทีเดียวเนาะเจ็ดกับมาอยู่ลักลอยเด่นเด่นรอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มเต็มทั้งสี่สามตัวประกบคู่สามสี่สี่สามสามหนึ่งโอ้โหสลับสำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นสี่กับสามผลของรอบบ่ายจะสองหนึ่งห้าห้าเก้าจ้ะรอบเช้าสามบนสามล่างรอบบ่ายห้าบนห้าล่างถือว่าพลาดไปเนาะเอาวันที่ยี่สิบมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้านี่คือวันที่ยี่สิบวันจันทร์มื้อนี้รอบเช้าให้เด่นเจ็ดกับหกวิ่งลูดจ้ะจับคู่เด่นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สำหรับเด่นหกเจ็ดสี่หกสองหกเก้าหกห้ารอบบ่ายให้เด่นหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งเก้าสำหรับเด่นศูนย์สี่ห้าเจ็ดหกศูนย์เก้า สำหรับโตเน้นจะรอบบ่ายเน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า รอบเช้าจะหกสี่หกสอง เด่นเจ็ดเน้นเจ็ดเก้ากับ เจ็ดห้า สำหรับแนวทางนี้เคอีแนวทางสายหุ้นของเฮามื้อนี้วันจันทร์นี่ถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะ มือแรกของสัปดาห์เราจะคอยมาปังปังเด้งเด้งตัวเน้นตัวเจาะเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนล่างละกันจ้าสำหรับแนวทางแนวทางกับก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักคอยตามจ้าบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามือแรกแหกมาเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆกับฝากกดติดตามและก็ฝาก กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า